ต้อนรับวิวสวยๆแบบนี้ครับที่ดอยสอยมาลัยนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่เคยมานะครับก็อยากให้ลองมาสักครั้งนะครับ มาช่วงแบบ หน้าหน้าเนี่ยตอนนั้นเราอยู่ในประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็เราขึ้นมาด้วยพาหนะคันนี้ครับ ใหม่ล่าสุดของตลาดรถกระบะ High End นะครับของทาง Mitsubishi นั่นคือตัว Mitsubishi Triton Athlete ใหม่นะครับ ใหม่นี้แบบว่าไม่ใช่แค่ตัวกระจังหน้านะ ใหม่หลากหลายอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของให้ดูก่อนเลยก็คือ กระจังหน้าที่แบบว่าบอกแล้วคือโดดเด่นเลย ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับจะเป็นนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Athlete เนี่ยซึ่งตัวกระจังหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับและสีขาวนี้ก็ต้องเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะแต่ถ้าเป็นสีส้มเนี่ยอันนี้ไม่ต้องนะครับเราก็จะมีพวกเรดาร์มีกล้องมองให้รอบคันนะครับนี่มีเซ็นเซอร์ นะครับ ด้านหน้าด้วย ส่วนด้านไฟเนี่ยไฟตรงนี้นะครับปึ๊บนี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัว เอ่อ daytime นะครับเป็นไฟเลี้ยว ไฟใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็น daytime อยู่ตรงนี้เห็นไหมมีสปอตไลท์ให้ด้วยนะครับนี่สวยงาม แล้วก็ในส่วนของที่ ปรับปรุง เพิ่มเติมไปผมประทับใจช่วงล่างมากเลย ด้านนี้ด้านหน้าด้านหน้านะด้านหน้ามีการปรับปรุงในส่วนของตัวโช้คอัพ ใหม่นะครับมีการเปลี่ยน จุดยึด นะครับตรงนี้ใหม่นะครับ จากด้านนี้อันนี้เห็นเลยว่า เปลี่ยนจุดยึดจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็ ตัว ตัวโครงสร้างนะครับตัวแพลตฟอร์มเนี่ยตัวคัสซีเนี่ยก็จะเป็นตัว High Tensile Steel นะครับรวมถึงตัวแหนบนะ ตามมาดูเลย ส่วนอื่นๆเนี่ยเราพอเห็นสังเขปแล้วไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวมีกล้องเนี่ยตรงนี้มีกล้องรอบคันให้นะครับซึ่งใช้ได้จริงเลยเวลาตอนเรามาในส่วนของ เอ่อทางออฟโรดเนี่ยนะกล้องมันจะได้สามร้อยหกสิบองศาเลยคุณจะ ร่องรอยเห็นเห็นร่องรอยการ บวกกับต้นไม้บ้างครับขูดกับกิ่งไม้บ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็แค่เป็นรอยขีดข่วนนะครับไม่ได้เป็นอะไรมากมายส่วน rack หลังคาเนี่ยเป็น rack หลังคาที่ใช้งานได้จริง นะครับ แล้วก็นับน้ำหนักได้ถึง แปดสิบ โล เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โลนะครับ ก็คือคุณไปใส่ rack เอาเองเลย ลมแรง อากาศดีมากอะนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ที่ ประทับใจก็คืออีกหนึ่งส่วนก็คือในส่วนของตัวแหนบด้านหลังนะครับ ซึ่งเนี่ย อันนี้เป็นแค่ สาม แผ่นนะ แล้วก็เป็น เหล็ก High Tensile Steel นะครับ ที่ใช้ตัวเดียวกับตัวแพลตฟอร์ม หรือตัวคัสซีนะครับทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้แหนบเยอะนะครับ แค่ สาม แผ่นแล้วก็ feeling อ่ะมันดีมากอ่ะช่วงช่วงล่างนะครับ ถ้าเดี๋ยวเราไปรีวิวเนี่ยเดี๋ยวเราผมจะบอกทีนึงว่ารีวิวแล้วขับแล้วเป็นยังไงนะครับ แต่ที่ประทับใจก็คือในส่วนของตัว แหนบด้านหลังเนี่ยมันนุ่มมัน firm มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้องๆน้องๆโช้คอัพเลยนะ ขับแล้วแบบเออนุ่มนวลเดี๋ยวแล้วภายในรถเนี่ยเงียบนะครับ บอกเลยว่าภายในรถเงียบมากครับ ด้านหลังนี้ หลายๆค่ายก็เรียกอีกชื่อครับที่นี่เขาใช้เป็นตัว styling bar นะครับ ซึ่งเป็นแนวตกแต่งมาตั้งแต่ตัว rack หลังคานะครับ ยาวมาถึงตัว styling bar นะครับ ซึ่ง เป็นแนวเท่ๆแบบนี้เลย นะ ด้านหลังจะเป็นตัวไฟเบรกไฟเลี้ยว ไฟหรี่อะไรเงี้ยนะครับ จะเป็นตัว T แบบนี้ มันเป็นตัว T ขีด ถ้าเห็นกลางคืนเนี่ยจะสวยงามชัดเจนมาก มี เซ็นเซอร์ให้รอบคันด้วยนะครับ ด้านล่างนี่จะเห็นแบบชัดเจนเลย นะครับ มีการ ประทับใจอ่ะมันมันไม่ว่าไม่รู้จะบอกไงมันคือช่วงล่างดีนะครับ เงียบนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยเนี่ยนะครับทำให้เวลาตอนเราลุยหรืออะไรเนี้ย ถ้าเกิดคน คนเคยขับนะ ถ้าเป็นแบบธรรมดานะ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนพวงมาลัยไฟฟ้านะเวลาตอนขึ้นหินอะไรเงี้ยมันจะสะบัดอย่างนี้ใช่ไหมตึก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 แต่เนี้ยมันเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วมันจะค่อนข้างนิ่มนะครับ มันไม่ทำให้เราแบบ ต้องสะบัดข้อมืออะไรมากมายนะครับ โดยรวมที่ประทับใจเจ้าตัว Athlete ใหม่เนี่ยนอกจากตัวเครื่องยนต์นะครับสองร้อยสี่แรงม้าแล้วเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนิวตันเมตรแล้วเนี่ยก็มีในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับความเงียบแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ อันนี้เราพูดให้ดูกันคร่าวๆก่อนนี่ แต่ตรงนี้ตรงนี้ยังยัง ยังไม่ได้มีตัวโช้คอัพให้ช่วยนะ มันยังมีน้ำหนักอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ชินเนี่ยนะครับ มันออกกำลังกายตอนเช้าได้ นะครับ แล้วก็จะได้ตัว biceps ให้นะครับ คาดว่าอีกหน่อยก็คงจะมีตัวโช้คตรงนี้ให้นะ โดยรวมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับ ว่ากว่าจะมาถึงดอยสอยมาลัยเนี่ยเป็นยังไงครับ
นี่ไม่ต้องแบบว่าใช้เทคนิคอะไรเลยนะ ในการขับอ่ะ
ไหลๆอ่ะ
เออไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่ต้องแบบว่ายุ่งยากเหมือนออฟโรดเมื่อก่อน
อ๋อว่า
ที่แบบต้องแบบอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะใช่
เออเปลี่ยนเกียร์ four low four L เดี๋ยวเบรกเดี๋ยว
เนี่ยตอนนี้เราเข้าอะไรนะ
อันนี้
โฟ
four เอช แอลซี
โฟร์ เอช
อ่ายังไม่เป็นโฟร์
คืออะไร โฟร์ เอชแอล
Low
ซี
ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็ยังใช้ความเร็วได้
อืมอืม
เออแต่ว่าถ้าเป็น โฟร์ แอล แอล ซี อ่ะมันก็จะเป็นเหมือนขับขับ โฟร์ Low
อืม
มันใช้ความเร็วสูงมากไม่ได้ มันใช้แบบไต่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มันมี hill distance hill con hill control หมายความว่าตอนลงเนินอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องมาคอยพะวงเรื่องเบรกอยู่
อืม
รถก็จะบริหารจัดการเอง มันจะ
อืม
มันจะแตะคันอ่ามันจะเบรกให้ แล้วก็กำลังเครื่องยนต์อะไรเงี้ย คือรถมันฉลาด
อืมคือแบบไม่ต้องพะวงแบบว่าในการ
มากกว่า เดี๋ยวไปเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์เดี๋ยวเจอเนิน
ใส่เกียร์ เออแล้วก็แบบ ใช่
หยุดกลางเนินอะไรเงี้ยอืม
คือแบบว่าทำให้แบบว่าขับ ขับสบายเยอะอะขับสบายแบบว่า
ใช่เนี่ยถ้าเกิดเรากดตัว ตัวนี้ใช่ไหม
เรียกว่าแบบว่ามือใหม่ มือใหม่ก็ขับได้
มือใหม่ก็ท่องเที่ยวได้
ใช่มือใหม่ก็ขับได้ผู้หญิงก็ขับเข้ามาได้
อ่า ใช่
สบายแบบว่านี่มากเลย
เพียงแต่ว่าเส้นทางอย่างนี้เราเราใช้ความเร็วสูงไม่ได้เราคือต้องไปเรื่อยๆนะ
ใช่ ใช่คือต้องใจเย็นเนาะ
เออ ใช่โอ้โห
เขาจะให้เราชมธรรมชาติ
ใช่ แล้วทางอย่างนี้มันไม่เหมาะกับการใช้ความเร็วสูงนะครับ
ใช่
ไม่ต้องใช้ความเร็วสูงหรอกแค่ตอนนี้เราไต่ๆมา
อืม
walking speed สักประมาณสักยี่สิบมันนะประมาณเนี้ยยี่สิบ
เดี๋ยวมันจะแบบว่าขูดขีดเนาะกับต้นไม้
อืม นะครับ ก็ใครที่จะมา ก็
ก็เอารถเพื่อนมานะ
หรือถ้ารถตัวเองก็ต้องต้องรู้อยู่แล้วว่าอ๋อทางประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องพร้อมพร้อมพร้อมเจ็บ
อืม
<laughs> รถ รถพร้อมเจ็บทั้งช่วงล่างทั้งสีนะครับ
ใช่
เพราะว่า
ต้องใจรักเนาะ
ต้องใจรัก
อยากเข้าป่า
มีรถไว้ลุยคันหนึ่งอ่ะ อยากจะลุยขนาดนี้ก็เต็มที่เลย
ใช่ ใช่
แต่อันนี้ก็
แต่บอกเลยว่าขับง่าย
ง่ายมาก
ขับง่ายมาก
ตัวรถช่วยไว้เยอะใช่ไหม
ถึงว่า ถึงว่ารถจะใหญ่นะ
อืม
แต่แบบมุมมองดี
มีกล้อง
ทัศนวิสัยดี
มีกล้องให้รอบคัน
มีกล้องด้วยใช่
อืม นะ
หลายๆอย่าง
อืม
ทำให้แบบว่าขับสบายอ่ะเข้าป่าแบบว่าโหเจออย่างนี้ก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องกลัวเลยอ่ะ
อืม ใช่ อื
ไปได้ชิว
ม แต่อันนี้เรามาช่วงหน้าแล้งไง มันก็เลยจะฝุ่นเยอะ
ๆอืม
เป็นฝุ่นแป้ง ฝุ่นผงเยอะนะครับ
ถ้าเรามาหน้าฝนมันก็จะอีก
หน้าฝนก็
อีกแบบหนึ่งเนาะ
บอกเลยว่าต้องเป็นยางมัดทะเลอย่างเดียว
ขับยากกว่านี้ อืม
นะ all terrain ก็ไม่ได้เพราะว่า มันเละเป็นเลแล้วก็บางที่นะมันจะเป็นดินหนังหมู
อืม อืม
นะมันก็จะเละๆหน่อย
ก็ต้อง ก็ต้องอาศัยอะไรนะทักษะรถแล้วก็คนก็ต้องมีทักษะในการแบบว่าเหมือนเคยขับหน่อยเนาะ
ต้องใช้ยางให้ถูกประเภทด้วย อืม ใช่ อืม
เพราะว่ามันก็จะลื่นมากกว่าทางที่แห้ง
แล้วถ้าทางที่ดีก็อย่าอย่าอวดเก่งมาคันเดียว
ๆใช่ทางที่ดีควรที่จะมีเพื่อน
บัดดี้นะ มารถมาสักสองคัน
ใช่เผื่อแบบว่าเกิดแบบว่ายางเยิงขูดขีดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
เพราะในนี้มันไม่มีใครเลย
อืม ไม่มีใคร ถ้าจะ
โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณด้วยนะที่นี่
ไม่มีสัญญาณด้วย นะ
รอรถทหารอย่างเดียวค่ะ
อ่า ใช่ แล้วจะรอยังไง ถ้าทหารเขาไม่ได้ขับไปขับมา
เออถ้าไม่ได้เข้าก็
เอาไม่มีวอ
ชื่นชมธรรมชาติไป
อืม นี่ธรรมชาติไป เมื่อกี้เราแวะมา ครึ่งทางสี่โลเดี๋ยวกว่าจะถึงยอดอีกสี่โลก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอืม โอ้โหรู้สึกว่าทางมันยิ่งกว่าขามาอีกนะ
แต่ว่ามันนุ่มเนาะ
แต่เออช่วงล่างโอ้โห เป็นกระเชกนะโอ้
แต่ถ้าช่วงล่างไม่ไม่นุ่มขนาดเนี้ยมันจะยิ่งแบบกระเทือนอ่ะแบบกระแทกมากอ่ะ
โหเจอแต่ละดอก เออ โอ้โห รู้เลยว่าโอ้โหช่วงล่างดีเบลดึงดีมากอ่ะ ดึงดึงจุกอ่ะ ใครทำนมมานี่นมแตกแน่นอนนี่บอกเลย ไม่แนะนำนะครับใครที่ โอ้โห
กระเทือนครับ
กระเทือนมาก
คือหมายความว่าสภาพถนนนะ
อ่า
แต่ว่าข้างในเนี่ยมันซับดี
นี่ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ช่วงล่างซับดีๆนี่คิดว่าน่าจะดีดดิ้นกว่านี้ ตอนนี้รับหน้าที่ขับ แล้วนะครับ Triton Athlete สองร้อยสี่ แรงม้า นะครับเป็นเทอร์โบ Two Stage นะครับช่วงล่างมีการ ปรับใหม่นะครับตั้งแต่โช้คอัพหน้านะครับก็เปลี่ยนจุดยึดนะครับคอ แผงแผงคอขึ้นยึดขึ้นมาจุดยึดนะครับจากข้างล่างเนี่ย เปลี่ยนมาไว้ข้างบน นะครับแล้วก็ตัวเชสซี ก็จะเป็น High Tensile Steel เช่นเดียวกับตัวแหนบนะครับแหนบนี้มีแค่สามแผ่นนะ นะครับให้ความรู้สึก ตอนนี้บอกเลยว่า ขามาเป็นทางดำเนี่ยนั่งหลังมารู้สึกว่าเฮ้ยช่วงล่างมันนุ่มหนึบนะ มันไม่ได้กระด้างนะครับเหมือนกระบะหลายๆรุ่น นะครับ มีความเป็นมิตรกับคนนั่งหลังพอสมควรนะครับแล้วก็หลังจากทางดำมาก็จะเจอเป็น ทางโค้งนะครับซึ่งกว่าจะขึ้นมาถึง เขาเรียกว่าอะไรทางเข้านะครับดอยสอยมาลัยนะครับที่แม่สอดเนี่ย ก็ เดี๋ยวเปิด Hill Distance ก่อนตอนนี้เรากำลังลงทางลาดชันนะครับ เขาจะมีโหมด ขับขี่ให้เลือก หลายโหมดนะครับมียอมี Active Yaw Control ด้วยมีโหมด หลายอย่างนะครับก็ เนี่ยไม่ต้องมองก็คือใช้งานได้ง่ายนะครับดูแค่หน้าจอเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าปุ่มโหมดปุ่มอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ เวลาตอนใช้งานมันมันเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายครับมันอยู่บริเวณที่แบบว่าไม่ต้องเหลือบตามากนักครับ แค่คุณรู้ว่าอ๋ออยู่ในโหมดไหนยังไง นะครับ รถเขาก็จะช่วยเหลือทุกอย่างนะครับกลับไปที่ทางดำเมื่อกี้ที่นั่งหลังมานะครับแล้วก็เป็นโค้งเยอะแยะมากมายเนี่ยหลายร้อยโค้งเลย นะครับ ก็ รู้สึกว่าผมเป็นคนมึนหัวนะ แต่เมื่อนั่งคันนี้แล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบว่าไม่มึนเลยนะมันก็มีบ้างนิดหน่อย นะครับแต่ว่ามันไม่ได้เยอะ ไม่ได้แบบโหยมึนแล้วทำอะไรต่อไม่ได้เลยสำหรับคนที่เมารถนะครับหรือมึนหัวอะไรเงี้ยเอออันเนี้ย รู้สึกว่าช่วงล่างเขาค่อนข้าง ซับไปเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็มาจนถึง ก่อนขึ้นทางทางปากทางขึ้น ดอยสอยมาลัย นะ ก็ประทับใจทางดำหมดเลยช่วงล่างดีนะครับภายในรถเงียบ นะครับมีเสียงเล็ดลอดเข้ามาน้อยมากนะครับ แล้วก็ เวลาตอนคุยหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องตะโกนคุยกันนะครับคุยกันสบายๆเลยนะแต่ว่าที่ได้ยินเสียงหึงเข้ามาเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ในโหมด โฟร์ Low นะครับแล้วก็ เปิดในโหมดของโหมดร็อกด้วยนะครับเลยทำให้ รอบเนี่ยค่อนข้างจัดนะครับเพื่อเขาต้องการแรง ฉุดกระชากหรืออะไรเงี้ยมากยิ่งขึ้นนะครับในการจะขึ้นเขาลงเขานะครับเสียงก็เลย ดังหึงขึ้นมาแต่ถ้าเป็นโหมดปกติเนี่ยเป็นโหมด normal ขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยอันเนี้ยน้องๆรถเก๋งเลย นะครับช่วงล่างนุ่มดีนะเงียบ เครื่องตอบสนองดีไม่ได้เป็นแบบว่าสองร้อยสี่แรงม้าที่แบบว่า กระชากหนักๆที่แบบว่าดึงหลังติดเบาะขนาดนั้นอันนี้มันจะเป็นแบบว่าแรงแบบผู้ดีครับแรงแบบนุ่มนวลดึงแบบรู้ว่าดึงนะครับแต่ว่าไม่ได้ดึงแบบดึงหนักมากอะไรขนาดนี้อันนี้มีเสียงเตือนเซ็นเซอร์อีกแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าดูเนี่ยเราใกล้ชิดธรรมชาติมากนะครับ จะได้ยินเสียงต้นไม้เนี่ย กรีดตัว body บ้างนะครับช่วงล่างเนี่ยมีหินกระแทกตรงบันไดบ้างนะครับเพราะว่าเราทางขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่า ดีมากนักนะครับอ่าไหนๆก็มาถึงทางประมาณนี้แล้ว ช่วงล่างเขาก็ยังได้อยู่นะ ขามาเนี่ยผมนั่งหลังมานะครับได้มาครึ่งทางประมาณสี่โลเนี่ยนั่งหลังมายาวๆเลยนะครับ ก็ เหวี่ยงน้อยแล้วก็การกระแทกกระทั้นกับ ตัวเบาะกับคนนั่งหลังนะ อันนี้น้อยมากนะครับสัมผัสได้ชัดเจนเลย นะครับว่าเรื่องมีความนุ่มนวล เสียงต้นไม้กรีด ตัวถังแล้วเนี่ยมันจะ มันยากที่จะหลบหลีกนะครับ ก็ ช่วงล่างเนี่ยประทับใจมากนะครับแล้วก็พวกโหมดอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ใช้งานง่าย นะครับ แล้วก็มาเปือนั่งหน้านั่งหน้าเรื่อยๆรู้สึกว่าโอ้โหมันนุ่มจริงว่ะ มันนุ่มเนียน นะครับจริงๆนะครับไม่ได้แบบกระโชกเพราะเราใช้จริงๆแล้วเวลาตอนขึ้นเขาลงเขาเนี่ยใช้ความเร็วไม่เกินสิบห้า
เพิ่มความเร็วหน่อยครับพี่
นะครับ นะครับมันก็จะ ไปค่อนข้าง
เดี๋ยวไว้เจอทางดำกันครับ
smooth smooth นะครับแล้วก็ในส่วนของ เอ่อ มาขับแล้วอันเนี้ยประทับใจเลยอย่างที่บอกเลยคือพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับใช้งานง่าย มันไม่แบบว่าสะบัดแบบแรงอะไรเงี้ยนะครับ ไม่แรงมาก สะบัดง่ายๆเลยนะครับ ขับ ขับทางสบายๆ นะครับนี่เลย แล้วก็ในส่วน การเปลี่ยนโหมดอย่างที่บอกตอนแรกแล้วคือมันใช้งานง่าย นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือใช้ Hill Descent Control เนี่ยสบายๆเลยนะครับ ไม่ต้องกดคันเร่งเลยปล่อยเขา ไหลๆลงเนินมันทำให้ การขับขี่ ค่อนข้างสบายๆ นะครับโอเค ก็ ใครที่ ชื่นชอบ Mitsubishi นะครับ ไปลองดูว่า Athlete นี่มันต้องเป็นรถที่ต้องลองครับ คุณจะมา ไม่ลองเลยมันเป็นไม่ได้คุณนึกว่ามันอ๋อมันเป็นแค่แหนบธรรมดามันก็คงงี้อ่านไม่ใช่เลยคุณต้องไปลอง นะครับเนี่ย นุ่มนวลชวนฝันจริงนะครับก็มันมีตัว Ultra กับตัว Athlete นะครับราคาเริ่มต้นที่หนึ่งล้านสองนะครับก็ลองไปดู เป็นยังไงโปรโมชั่นโปรโมชั่นเป็นไหนยังไงนะก็ไปลองดูได้ที่โชว์รูมของ Mitsubishi นะครับใครได้ขับรถแล้วก็บอกกันด้วยแล้วกันนะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับว่าเป็นยังไงก็ครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณทาง Mitsubishi Motor นะครับที่ชวนเรามา ขับเจ้า Mitsubishi Triton Athlete นะครับขึ้นมาที่ดอยสอยมาลัยดอยสอยดาว นะครับใครก็ใครที่เคยมาก็รู้แล้วว่าทางมันโหดขนาดไหนนะครับก็ไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ